กราบขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อยู่ไหนเนาะยกมือหน่อย
อยู่ทางนี้เจ้าค่ะ <laughs> อยู่ทางนี้เจ้าค่ะ
เออ
มาหลายครั้งแล้วเจ้าค่ะ พระอาจารย์พา
อืม
สมาชิกลูกศิษย์ลูกหามา โยมธัญรัตน์แก้วใสเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
เป็นประธานชมรมพุทธวจนะธรรมรักษาจิต
อ่าฮะ
เมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องของการ ศึกษา ธรรมะในยุคนี้ที่ไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะ
อืม อ่าฮะ
ครั้งก่อนโยมก็เป็นคนที่มีความเห็นผิดเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
เพราะว่าโยมจบนักธรรมเอก แล้วก็เรียนพระอภิธรรมจนถึงชั้นมหา อภิธรรมมิกโท แล้วก็เรียนจนกระทั่งถึงประโยคสี่ประโยคห้าเจ้าค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
บาลี
อืม
โยมในครั้งนั้นที่เราเรียนเนี่ยค่ะ เพราะเราคิดว่าดี
อืมฮึ
คิดว่าเป็นพระธรรม คิดว่าเลิศที่สุด
อืมฮึ
คิดว่าคือคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
แต่เมื่อวันหนึ่งที่พระอาจารย์ได้ค้นคว้าพุทธวจนะ ที่เป็นคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้ามาเนี่ยค่ะ ช่างมีอุปการะคุณมากเหลือเกิน ทำให้ โยมต้องหันกลับมา ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนั้นเนี่ย ตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีที่แต่งกระทู้วิชาแต่งกระทู้เนี่ย
อืมฮึ
ต้องยกบาลี พุทธภาษิตขึ้นมาเพียงแค่บรรทัดเดียว
อืม
แล้วก็แต่งเพิ่มอีกสามหน้ากระดาษ
อ่าฮะ
เป็นการฝึกที่แต่งเพิ่มจริงๆเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ ใช่
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่เขาฝึกกันอย่างนั้นอืม
ซึ่ง ต่อไป ถ้าหากการเรียนการศึกษาแบบนี้ยังอยู่ ก็จะทำให้ พุทธวจนะ ที่เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าตรงนี้ค่ะ ถูกปิดบังไว้ แต่ว่า สมัยก่อนที่โยมปฏิบัติธรรม โยมจะไปเขียนลอกเอาจากหนังสือบาลีอะค่ะ ออกมาเฉพาะเป็นพุทธวจนะ แล้วโยมก็ตั้งใจทำตามคำสอนนั้น แต่ทีนี้ด้วยความที่มีศรัทธาเพิ่มขึ้นอยากเรียนคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ ไปศึกษาตามระบบ เมื่อศึกษาตามระบบ ก็คิดว่าดี คิดว่าถูกต้อง แต่เดินทางผิดมาตลอด สิบห้า ปีเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
ถ้าใน สิบห้า ปีได้ท่องพุทธวจนะของพระอาจารย์ตั้งแต่แรก คงจะไม่เสียใจเลยเจ้าค่ะ
อ๋ออืม
เพราะว่า อย่างเช่น ในบท ในมนต์พิธีตั้งแต่โยจักขุมาโมหมาลาปกาโทสามังโยมท่องได้หมดทั้งเล่มเจ้าค่ะ
อืม ไม่ตัวจริงเลยวันนี้
แล้วโยมรู้สึกเสียใจมากเมื่อเมื่อรู้ว่าไม่ใช่พุทธวจนะ
อืม
แล้ว ตอนนั้นโยมท่องโยมสวด โยมก็ทราบว่าไม่ใช่พุทธวจนะแต่ว่าครูบาอาจารย์บอกว่า เป็นธรรมะเป็นของดีเราก็นึกว่าเป็นของพระพุทธเจ้าหรือทุกอย่างที่อยู่ในศาสนาพุทธเป็นของดีมันเข้าใจผิดอย่างนั้นนะคะพระอาจารย์
อือฮึ
เข้าใจผิดโดยไม่ยอมที่จะแยกพุทธวจนะออกมาต่างหากเลยเจ้าค่ะ
อืม
แล้วเวลาโยมเรียนพระอภิธรรม ตั้งแต่ชั้นจุลตรีต้องมานั่งท่องดวงจิต จิตมีแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงคือโลภะมูลจิตแปดต้องนั่งท่องนะเจ้าค่ะ <laughs> แล้วก็จิตดวงที่หนึ่งโสมนัสสหคตังทิฏฐิคตาสัมปยุตตังอสังขาริกังโยมต้องท่องพร้อมทั้งคำแปลอีกเจ้าค่ะ
อืม อืม
เสร็จแล้วเนี่ย โยมก็ มาได้เป็นผู้พาคนปฏิบัติธรรม
อ่าฮะ
เจ็ดแปดปีโยมก็เอาสิ่งที่ตนเองเรียนนี่แหละเจ้าค่ะ มาถ่ายทอดมาสอนมาบวกกับวิธีการปฏิบัติซึ่งโยมก็ปฏิบัติมาทุกสำนัก
อืม
นะเจ้าค่ะ ทีนี้ พอสอนสอนมาเมื่อมาเจอพุทธวจนะของพระอาจารย์ค้นคว้ามาเจ้าค่ะเกิดเหตุการณ์งงค่ะพระอาจารย์
อืม <laughs>
<laughs> เกิดเหตุการณ์งงว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดคำของ อรรถกถาจารย์ครูบาอาจารย์ตั้งมากมายเลย แล้วต่อไปเราจะพูดยังไงดีล่ะเนี่ย
อืม
เพราะว่าความทรงจำสัญญาขันธ์ของเราอะค่ะพระอาจารย์
เต็มไปด้วยคำนี้หมดเลย
สิบห้าปี มันเต็มไปด้วยหลักสูตร
อืม
นักธรรมโยมโยมสอน โยมสอนนักธรรมตรีถึงเอกด้วยโยมถวายความรู้พระเณรด้วย
อ่า
นอกจากนั้นโยมยังสอนพระอภิธรรมและก็ พระบาลีด้วย นอกจากนั้นโยมยังเป็นอนุจรอาจารย์นำข้อสอบไปเปิดสอบตามต่างจังหวัดด้วย
อืม อ่าระดับอาจารย์เลยนั่นเนี่ย
ทีนี้ <laughs>
มา
ด้วยความคล่องแคล่วของโยมในการตอบปัญหาและระลึกถึงธรรมตรงนั้นนะเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
โยมก็ถ่ายทอดและก็สอน เมื่อมาเจอพุทธวจนะโยมทำไม่ถูกเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
ถ้าโยมจะสอนต่อโยมก็กลัวพูดผิด
อืม
โยมจะทำยังไงดีโยมก็เลยคิดว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาพุทธวจนะเนี่ยไปเทียบกับหนังสือที่เราเรียนทั้งหมดแล้วคัดลอกออกมาว่าตรงนั้นใช่ตรงนี้ไม่ใช่
อืม
โยมก็ นึกอยู่ว่าเราเรียนมาตั้งสิบห้าปีเราต้องย้อนกลับไปอีกสิบห้าปีเชียวเหรอกว่าจะหมด เอ๊ะ ไม่ไหวละแล้วทำยังไงดี ถ้าเราจะพูดต่อไปแล้วก็พูดผิด
อืม